เมื่อนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของไทยที่ชื่อนายอนุทินชาญวีรกูล ผู้ได้ฉายาราชาแห่งกัญชาไทย ตามรายงานของ Financial Times พร้อมชนักติดหลังคดีฮั้วเลือกสวคดีที่ดินเขากระโดงตามข้อมูลของสื่อไทยที่กล่าวอ้าง กับดีล หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงของพรรคประชาชนที่นายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิบอกว่า เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศแต่เราเลือกคุณอนุทินมายุบสภาพร้อมเงื่อนไขที่ให้เวลาสี่เดือนมันคืออะไร แล้วคิดว่ารัฐบาลคุณหนูจะนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆเพื่อรอยุบสภาหรือไม่ หรือเขาจะทำอะไรบ้าง แค่หน้าตาครม.คุณหนูหนึ่งก็ว้าวกันจนอ้าปากค้างเพราะมีทั้งมันคือแป้ง ทั้งแกนนำคดีฮั้วเลือกสวทั้งเกี่ยวข้องกับการซื้อตึกประกันสังคมเกินจริงและโควต้ารัฐมนตรีภายใต้เงานายทุนใหญ่ ที่อาจหวังฮุบกินบ้านกินเมืองได้ในอนาคต ทั้งหมดนี้เป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งที่มองเห็นได้โดยมีพรรคประชาชนที่กล่าวอ้างว่า เลือกมาเพื่อให้ยุบสภาแต่ยังมีอีกหนึ่งเสี้ยวที่มีการพูดกันให้แซดว่าดีลส้มโหวตให้น้ำเงินนี้มีใครได้ประโยชน์อะไรบ้าง และคุณคิดว่าข้อไหนเป็นจริงบ้าง หนึ่ง พรรคประชาชนไม่ได้เป็นของประชาชนแต่เป็นของผู้นำจิตวิญญาณของพรรคส่วนนายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ ก็อาจเป็นได้แค่นอมินีของผู้นำจิตวิญญาณภายในพรรคจริงหรือไม่ สอง ผู้นำจิตวิญญาณคนนี้คือผู้กำหนดเงื่อนไขการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้พรรคประชาชนจริงหรือไม่ สาม ภายใต้เงื่อนไขของพรรคประชาชนนี้จะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับผู้นำจิตวิญญาณคนนี้จริงหรือไม่ สี่ การที่พรรคประชาชนตัดสินใจโหวตหรือยกมือให้พรรคสีน้ำเงินก็เพราะมีเงื่อนไขและผลประโยชน์แอบแฝงที่เกี่ยวเนื่องกับผู้นำจิตวิญญาณคนนี้ รวมถึงพลพรรคพวกพ้องจริงหรือไม่ ห้า เงื่อนไขและผลประโยชน์ที่แอบแฝงมีทั้งดีลแลก สี่สิบสี่ สส เงินหลักพันล้านบาทและการบุกรุกที่ดินของรัฐที่มีผู้นำจิตวิญญาณคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง จริงหรือไม่ หก การที่นายอดิศรเพียงเกษสสเพื่อไทยออกมาปูดค่าหัว สามสิบ ล้าน โหวตนายกคนที่ สามสิบสอง นั้นมีความเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับงูเห่าหรือผู้แปรพรรคเลือกโหวตนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีจริงหรือไม่ เจ็ด การหักหลังหรือการทรยศทางการเมืองของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อำนาจและการได้มาซึ่งตำแหน่งรัฐมนตรี จริงหรือไม่ ทั้งหมดนี้คุณคิดว่าข้อไหนเป็นจริงบ้างและยังมีข้อไหนที่เป็นไปได้อีกบ้างและยังมีเรื่องใดที่ยังไม่ได้กล่าวอีกบ้าง